หมี่ซั่วไทยไปไกลถึงเยอรมนีค่ะ ที่ครัวแม่ทองสุก
อืม
<laughs> เขาบอกเส้นยี่ห้อนี้ดีใช่ไหมเหนียวนุ่ม ไม่รู้เส้นยี่ห้ออะไรจำไม่ได้
ต้องไปเปิดดูในถังขยะ
เนี่ยเราจะผัดกินกับตำแตง วันนี้แหละอาหาร
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยของพวกเราสองคน
ถ้าตอนร้อนๆจะนั่นเลยจะนั่น
แต่ดูดูท่าทางเหมือนจะเหนียวนุ่มจริงๆอะเนาะเส้นน่ะเห็นไหม ดู
เส้นเหนียวนุ่ม
ดูห่อหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ห่อหนึ่งค่ะ
โอ้ได้เยอะอยู่เนาะ
ใช่สามร้อยหกสิบกรัมหรือสี่ร้อยหกสิบกรัม
เหรออืม เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย <laughs> หมี่ซั่วค่ะ
แต่เส้นเขายาวดีดีนะเส้นไม่เละเส้นเหนียวนุ่ม
หมี่ซั่วซั่วเส้นยาวเส้นไม่เละเลยดูสิเส้นเหนียวนุ่ม เนี่ยเส้นหมี่ซั่วเนี่ยซื้อมาจากเมืองไทยนะ แต่ต้องดูยี่ห้อแล้วว่ายี่ห้ออะไรเพราะว่า
เดี๋ยวเปิดขยะดู
เห็นว่ามันเหนียวนุ่มดี
เราต้องรู้แล้วค่ะ
เส้นยาวด้วย ไม่ขาดไม่เละเลยเนาะ
เส้นหมี่เกี๊ยวตาเอโล
อ๋อของแมคโครสุก ของแมคโครของแมคโครไหนดูไหนดู เนี่ย ของแมคโครค่ะถ้า
สี่ร้อยห้าสิบกรัม
อันเนี้ย
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
เนี่ย เนี่ยถ้าตาเนี้ยคือตราของไอ้นั่นตาของแมคโครค่ะ เนี่ย เขาเรียกหมี่เปี๊ยวหมี่เปี๊ยวเส้นเหลืองตราแอโร่นี่แหละค่ะมาไกลถึงเยอรมนี บอกเส้นเหนียวนุ่มค่ะ แม่ครัวบอกนะคะ
เหนียวนุ่มค่ะ
เส้นยาวแล้วก็ไม่ขาดด้วย
ไม่ขาดค่ะ เติมอีกหน่อยนึงนะคะ
อ๋ออันนี้มีวันนั้นแอบขโมยเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ขโมยเข้ามาค่ะเจ้าของเขาไม่รู้ค่ะ
<laughs> บ้านยายนาง จากบ้านยายนางเจ้าของเขาไม่รู้ตัวเลย
เจ้าของเขาไม่รู้เจ้าของเขาจะทำผัดไทย
เนี่ยเห็นไหม ผักไอ้กุยช่าย หรือผักแป้นอีสานเรียกผักแป้นนะ
เจ้าของเขาจะทำผัดไทย
เนี่ยที่เยอรมันก็มีนะคะ
อืมค่ะ
จริงๆมีให้กินทุกอย่าง อาหารไทย
มี
อาหารอีสานมีทุกอย่างให้กิน ที่เยอรมนี
กินแบบไหน จะกินแบบไหน
อยากกินอะไรบอกมาใช่ไหมอยากกินแบบไหนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยดูสิหมี่ซั่ว
มีทุกอย่าง
อันนี้เขาผัดผัดเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้คืออุ่นเฉยๆ
อุ่นเฉยๆค่ะ
แล้วก็เอาผักกุยช่ายใส่
อืมพอแล้วค่ะอันนี้ก็ตลบตลบพอแล้ว
อื ม ให้ผักสลบสลบ ตอนนี้ก็จะกินแล้วค่ะ
<laughs> กินแบบตลบตลบ
<laughs> กินแบบสลบสลาย
อ้าวไปต่อ
อุ้ยแต่หน้าตาหน้าหน้าตาดีจริงๆเนาะเส้นหมี่เนาะ
ค่ะ
หน้าตาเขาดีจริงๆอ่ะ
หน้าตาดีเหมือนคนซื้อมา
เหมือนคนซื้อมากับคนทำค่ะ
กับคนทำ
ผสมกันทั้งสองหน้า
<laughs> ผสมกัน
มันก็เลยหน้าตาดี
หน้าตาดี
ก็เลยจะอร่อย
เหลืองหน่อย
ผัดใส่เห็ดใช่ไหมคะ
ใส่เห็ดหอมค่ะ
ผัดใส่เห็ดหอมนะคะ
ค่ะอืมอืม
นี่ ดูดูเส้นเขายาวจริง
โอ้ อืมเหนียวนุ่มด้วยไม่ขาดปุ๊ดปัดเลยเห็นไหม
นะ ดูไม่ขาดเลย ไม่เละด้วยเห็นไหม
ไม่เละไม่ขาดไม่เละเส้นดีมากค่ะ
เนี่ย เห็นไหม ดูเส้นยาว นูนยาวไกลไปถึงประเทศไทยเลย
นี่ ยาวมาถึงเยอรมัน
<laughs>
ยาวมาถึงเยอรมัน
เออ ดูดูเส้นยาวจริง เออ ไม่เละจริงๆเนาะสุกเนาะ
ไม่เละค่ะ
เนี่ยดูดู
ไม่เละเลย
โอ้โห
ผัดไม่เละไม่ไม่เละเลย
ดู เออ
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ อือหือ
นี่
ดูเนี่ย ดู
คนจีนถึงได้ผัดไงผัดหมี่ซั่ว
เออ ดูตุบตับตุบตับดีเนาะ
ค่ะตุบตับตุบตับหนุบหนับตุบตับ
เออถ้า ถ้าเส้นแบบนี้ถ้าไม่เละนะโอเค
ค่ะ
อร่อยโอ้โหยาวจริง
เนี่ย ดังดึงดังเลยนะ
เออ
เส้นยาวดึงดังดึงดัง
ใช่ใช่แล้วมันมันดึงดังไง เนี่ย ดู ดูท่าทางก็รู้ว่ามันดึงดัง
อืม
อื้อหือ
มีสีสันหน่อยเห็ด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 
เออ สวยๆหน่อย
เห็ดเห็ดเห็ดที่ได้เห็ดเห็ด
นั่นแหละ อื้อหือ น่าทานมาก สีเหลือง เนี่ยถ้าใครจะซื้อมากินก็ซื้อยี่ห้อเนี้ย
อื ม ยี่ห้อนี้นะคะ
ครัวแม่ทองสุกยืนยัน confirm ว่า
โอ้นะคะ
ยี่ห้อนี้อร่อย ยี่ห้อนี้ล่ะค่ะ
confirm แล้วส่งมาให้เรากินด้วย
เส้น หมี่เตี๋ยวหมี่เตี๋ยวเส้นเหลืองตาแอโร่
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาค่ะ มากินด้วย
ค่ะค่ะมาค่ะ
กัน